ช่องน้ำพลอยนะคะจีจีไฮทุกคนอาจจะเห็นเราใส่เสื้อกันหนาวตัวเดิมนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่า มันยังไม่เปื้อนเนาะเพราะว่าเราใส่นอนอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือเมื่อวานที่ได้ลงคลิปไปใช่ไหมคะ หน้าหนาวทำอะไรบ้างวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวเคสโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์เก่าๆค้นมาหมดทั้งบ้านนะคะ มีทั้งหมดแค่นี้จริงๆนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะเราก็จัดใส่ถุงนี้มา Happy Mobile อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะแต่เราหาถุงมามีในถุงนี้นะคะ มาดูอย่างเลยว่าอย่างแรกมีอะไร อันดับแรกเราก็ต้องมีโทรศัพท์เอาไว้ที่กล่องเคสนะคะ เป็นโทรศัพท์ที่พังแล้วเนาะนี่คือกล่อง เห็นไหมมันเป็น Oppo นะคะ เดี๋ยวเราเก็บกันเลย นี่ นะคะ Oppo นะนี่หน้าจอก็ยังไม่แตกนะคะ แต่เหมือนเครื่องมันรวนแล้วก็ความจำเต็มนะคะ อย่างต่อไปจะเป็นเคสค่ะ อย่างแรกเลยจะเป็นเจ้าตัวนี้ 50 บาทนะ ถ้าจำได้ ถ้าจำไม่ผิดด้วย นี่นะคะ นี่แบบนี้กันกระแทกด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมน้องมันจะเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ ดูนะ มันจะกันได้ดีนะคะ อันนี้ ซื้อมายังไม่ทันพอ2 เดือนเลยไม่แน่ใจ แล้วอยู่ดีๆโทรศัพท์เราก็พังนะคะ นี่นะคะ นี่ใส่ก็กันกระแทกได้ดีพอนี้นะคะ เคยตอนนั้นตอนที่โทรศัพท์ยังไม่พังพอใช้แล้วมันตกหลายรอบตรงนี้ก็ยังไม่แตกแล้วก็ไม่มีรอยขีดเลยทั้งสิ้น อย่างต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น แบบนี้ อันนี้เป็นของรุ่นที่เราใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ในกล้องนี้ เป็นรูปอันนี้ 50 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ ของเครื่องนี้นะคะ ออกเหลืองๆนะคะ ตรงนี้ก็เหลืองมากๆเลยตรงนี้มันหักนะ มันเหลืองมากเพราะว่าใช้มาค่อนข้างนานอยู่ นี่ คือชอบที่มันแบบฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ย อย่างต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย ตามจริงมันเป็นประกบหน้าประกบหลังนะ แต่มันหายไปไหนไม่รู้ว่าประกบหน้า My Melody นะคะ น่ารักมากมาย อันนี้เราเพิ่งเอาสติกเกอร์มาติดเด้อไม่ได้2-3 วันมานี้นะคะ น่ารักมาก เหมาะใครที่เป็นสายเทรนแบบมุ้งมิ้งนะคะ น่าจะถูกใจ ต่อไปจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะคะ นี่ อันนี้รุ่นแบบนานมากๆเลยนะคะ รุ่นซัมซุงนะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็เก่ามากเลยนะจำไม่ได้ว่าของใคร เป็นเคสโทรศัพท์กล้องที่เราใช้อยู่นะตอนนี้เหมือนกันนะคะ มีอยู่2 อัน แล้วก็จะเป็นของคุณตาเรานะคะ ไปค้นมาทั้งบ้าน แล้วก็มีอันนี้ เนี่ยคือผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะชอบใช้แบบนี้กันเนาะ มันจะ คือนี่ยังไม่พังนะ แต่ไปซื้อเคสใหม่ซะแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นแบบเคสเรามีแต่น่ารักแล้วก็อยากได้ตามนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวนี้เลยที่มันจะเอาไว้ติดกับเคสโทรศัพท์อะค่ะเราสามารถตั้งได้ด้วยนะ เป็นหูฟังนะคะ มีแค่นี้นะคะ ต่อไปวันนี้นะคะจะมารีวิวแว่นต่อเลยเนาะมา นี่ในถุงนี้นะคะ นี่มันเป็นถุงนี้แต่ว่าเอา อย่างแรกนะคะ เมื่อวาน นานแล้วแหละที่น้ำพอมันไม่ได้นานหรอกเนาะเมื่อวานหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ น้ำพอได้รีวิวแว่นไปแล้ว แต่ยังรีวิวไม่ละเอียดสักเท่าไหร่เราจะมารีวิว อันนี้เป็นแว่นที่เขาฮิตกันนะคะ นี่50 บาทนะคะ นี่ค่ะที่มันจะอันเนี้ยมันจะ เป็นอันแรกเลยเนาะที่เขาออกมาเป็นสีดำ เหมือนกันนะคะ50 บาทเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะเป็นแว่นตาสีชมพูอันนี้ใส่เล่นสงกรานต์ได้อุ้ย ถอดทุกอย่างกันเป็นไงบ้างอะทุกคน นะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่บาทเพราะคุณแม่ให้มานะคะ อันนี้เป็น แว่น ของเด็กเล่นนะคะ อันนี้ก็เราชอบใส่นะเพราะว่ามันดูน่ารักกรุบกริบน่ารักดีเนาะมุ้งมิ้ง อันนี้ก็ราคา25 บาทนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ มีคนให้มานะอันนี้ ก็ความจริงมีอีกแว่นหนึ่งนะคะ แต่มันหายไปไหนไม่แน่ใจ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่เรามารีวิวทั้งหมด เป็นแว่นแล้วก็เป็น เคสโทรศัพท์ทั้งหลายแหละนะคะ ที่มีแค่นี้จริงๆนะคะ นี่ แล้วก็โทรศัพท์เนาะ อีก2เครื่อง นี่ นะคะ อุ้ยสะท้อนแสง เก๊กท้ายให้ใครได้เห็นกัน แล้วก็จะเป็นพวกเคสนะคะนี่ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ บ๊ายบาย